ข้าวขึ้นเลยปะจ๊ะ
ฮะเร็วๆหิวข้าวจะตายแล้วเร็วๆ <laughs> เอา ก็ตายแล้วเหรอ <laughs> สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาที่แอนท่าดินแดงก็บอกว่าตอนนี้ดังมากใน ติ๊กต็อก นะดังมากๆเลยแล้วก็ขายดีมากๆวันนี้คุณแม่ก็เลยบุกมาบุกมานี่แล้วก็จะกินผัดหอยลายเขาบอกหมดจะกินผัดผักกระเฉดหมด แล้วก็เลยเขาบอกว่ามีกุ้งของเขาเนี่ยกุ้งเนี่ยของเขาเนี่ยมันจะดังมากไง อืมแซ่บอยู่นะเนี่ย แซ่บอยู่นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาแซ่บอยู่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวตักใส่ถ้วยให้หนูไง ตักใส่ถ้วยหนูจะได้กินง่ายอ่ะลูกรักอ่ะ แซ่บอยู่วันนี้จะบอกว่าคุณแม่ถูกลอตเตอรี่จ้า ก็เลยมาฉลองเพราะถูกลอตเตอรี่นะจ๊ะ ที่คุณแม่วันนั้นไปไลฟ์สดไงที่ครัวยี่สานไงเชฟตุ๊กตาแล้วแม่ไปไหว้เจ้าที่ไงเจ้าที่บ้านเขาอ่ะแล้วบ้านเลขที่เขาสิบหกทับสิบเก้าแล้วออกหนึ่งหกไงฉันก็เลยถูกลอตเตอรี่วันนี้ฉันก็เลยมาฉลองที่แอนท่าดินแดงและฉันจะฉลองกับพวกเธอด้วยนะ ก็คือโปรก็คือว่าวันวันนี้เออเอามาเอามามาหิวข้าวเดี๋ยวกินหมด นี่คุณผู้ชมเอามาเลยลูกฉันก็เลยมาส่งจัดโปรกับพวกเธอฉลองที่ฉันถูกลอตเตอรี่ก็คือห่อหนึ่งห้าร้อยไม่ขายขายสองร้อยและส่งฟรีนะฉันเอาเงินที่ฉันถูกลอตเตอรี่เนี่ยมาออกค่าส่งให้พวกเธอสนใจก็ทักไลน์มาเลย แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี นะจ๊ะทักไลน์มาเลยจ้ะฉันเอาเงินที่ฉันถูกลอตเตอรี่เนี่ยมาออกค่าส่งให้พวกเธอนะอ่ะเดี๋ยวฉันขอกินข้าวกันหิวข้าว อันนี้กระหล่ำวางนั่นแหละลูกนี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขากระหล่ำปีทอดน้ำปลาเจ้าค่ะ อืม กำลังหิวข้าวเลย พอตอนเช้าแม่กินข้าวไม่ลงไง อืม ร้อนๆโอเค ข้าวหอมมะลิก็ใช้ได้ อืม คือ signature ของเขาอะคือกุ้งแม่น้ำ กุ้งแม่น้ำทอดแต่มันแพงไง มันแพง ฉันก็เลยกินราคาที่มันไม่แพง ฉันตอนแรกฉันก็ไม่ค่อยกล้ามากินนะฉันกลัวมันแพงแต่เขาไม่โชว์ราคา หมึกไข่นึ่งมะนาวนี่สามร้อยเองนะคุณผู้ชม ดูจากวัตถุดิบเขาก็ไม่แพงนะ คือหมึกไข่เนี่ยสามร้อยเองแล้วเขาใช้วัตถุดิบดีแล้วมันแซ่บมันแซ่บมากเออเอาจานนี้ไปลูก นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี้ ปูก้อนผัดพริกเหลือง ก็โออยู่นะเนี่ย ดูแล้วมันมันน่าจะแซ่บแบบคุณผู้ชมเจ้าขา นี่ค่ะนี่ค่ะฉันเป็นคนแบบชอบกินแป้งไง มีใครถูกลอตเตอรี่บ้างไหม ที่ฉันบอกว่าฉันไปไหว้ศาลพระภูมิไงครัวยี่สานเนี่ยหลังเชฟตุ๊กตาไง แล้วก็บอกสิบหกทับสิบเก้าไง ฉันถูกลอตเตอรี่ อืม อืมอร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยมาก อืมถ้าทำอร่อยไม่น่าเขาถึงขายดีปูเขาสดมากคุณผู้ชม ปูนี่สดมากเลย อืม ปลาหมึกเขาก็สดสดมากเลยคุณผู้ชม อืม คุณแม่เนี่ยจะต้องมีตัวช่วยคุณผู้ชมเจ้าขาเพราะว่า กินเยอะ ก็เลยมีอันนี้ค่ะสลิมลิงไฟเบอร์ นะคะเป็นตัวช่วยของคุณแม่ ไม่งั้นนะน้ำหนักสองร้อยกิโลแล้วเพราะว่า บางทีเรารีวิววันหนึ่งอ่ะสิบที่ไง มาแล้วอาหารรวดเร็วทันใจค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา รวดเร็วทันใจ รวดเร็วทันใจค่ะ อร่อยมาก นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเราก็จะต้องมีตัวช่วยตัวนี้กินก่อนอาหารมันจะดักจับไขมันกินหลังอาหารมันจะช่วยเผาผลาญแล้วก็ดีท็อกล้างลำไส้เข้าใจไหมคะคุณผู้ชมไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันทรานส์คนเป็นเบาหวานความดันกินได้ วันนี้คุณแม่ถูกลอตเตอรี่เยอะเลยก็เลยแบบว่าตอนแรกว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งใช่ไหมถูกรางวัลที่หนึ่งคุณแม่จะ จะจะ ขายให้ห่อละร้อยแต่นี่มันถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวกับสามตัวหน้า แต่ถูกหลายใบ ก็เดี๋ยวจะช่วยออกค่าส่งให้คุณผู้ชม ซื้อห่อเดียวก็ได้นะสองร้อยส่งฟรีเลย โปร โปรถูกลอตเตอรี่โปรถูกลอตเตอรี่นะ ตอบแทนคุณผู้ชม นี่ เนี่ยเราเทใส่ใส่ขวดอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาแล้วเราก็เช็ค น้ำธรรมดานี่แหละค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเนี่ยเช็คเช็คเช็คแบบนี้เลย อืมดูค่ะ เช็คแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ อืม อ้าวหกจุดเนี่ย แล้วเราก็เทใส่น้ำแข็งแบบนี้เลยค่ะ ดูสีสันสิคะคุณผู้ชมเจ้าขาน่ารับประทานสุดๆเป็นตระกูลบอเอ่อตระกูลสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ เนี่ยคนมาเต็มเลย ต้องรีบกินรีบลุกแล้วคนอื่นจะได้มีที่นั่ง อืม น่ารักจังรวดเร็วทันใจมาแต่กล้องผลักไปหน่อยจะได้วางได้ คุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะ ห้าร้อยไม่ขายเราขายสองร้อยห้ากล่อง หนึ่งพัน ส่งฟรีสิบสองกล่อง สองพัน ส่งฟรีตกกล่องละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเราขายส่งเราขายถูกที่สุดในประเทศไทยคุณผู้ชมสนใจนะคะโทรมาเลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองและไลน์มาเลยลีน่า dot gang ไลน์มี at l e e n a g a n g นะคะเราขายถูกที่สุด ในประเทศไทยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานะคะ ลายชื่อข่าวโหดแล้วก็อันนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขานี่คือสลิมดิ้ง ไทยทีชงในน้ำธรรมดานี่ได้เลยแต่ถ้าชงในน้ำร้อนเนี่ยมันจะอร่อยกว่าแต่ร้านเขาขายดีไงเขายุ่งแม่ก็เลยเกรงใจไม่กล้าไม่กล้ารบกวนเขาไง เนี่ย ชงในน้ำเย็นได้นะ น้ำธรรมดานี่แหละค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาแต่ชงน้ำร้อนน่ะจะดีกว่า ชงน้ำร้อนน่ะมันจะมันจะหอมกว่า อร่อยกว่า แต่ถ้าเราชงในขวดนะเราเช็คอ่ะมันจะมันจะละลายเร็วกว่า เร็วกว่าที่เรามานั่งชงแบบนี้นะ เนี่ยคุณผู้ชม จะขอน้ำร้อนเขาก็เกรงใจเขาขายดีเขายุ่งไง แต่แนะนำให้ชงในน้ำร้อนมันจะอร่อยกว่าคุณผู้ชม น้ำเย็นมันจะไม่ค่อยหอม แต่ว่าถ้าอยู่ในขวดนะแล้วเราเช็คอ่ะมันจะแบบมันจะสะดวกกว่าคุณผู้ชม อันนี้รู้สึกว่ามัน มันคนแล้วมันละลายยาก ชงน้ำร้อนดีที่สุด ชงน้ำร้อนดีที่สุดค่ะ ชงในน้ำร้อนดีที่สุด เพราะว่าเราใส่สารสกัดที่มีประโยชน์ต่อร่างกายทับทิม แล้วก็โกจิเบอรี่ แล้วก็เมล็ดองุ่น ถั่วขาวโปรตีนจากถั่วขาว อะเซโรราเชอรี่นะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ นี่ วันนี้คุณแม่ให้ฟรีเลยนะคือค่าส่งฟรีปกติมันมีค่าส่งร้อยหนึ่งคุณผู้ชมสั่งห่อหนึ่งสองร้อยบาทส่งฟรีโดยคุณแม่เอาเงินที่ถูกลอตเตอรี่เนี่ยมาออกค่าส่งให้คุณผู้ชมนะคะสลิมดิ้งไทยทีห้าห่อหนึ่งพันส่งฟรีสิบห่อ พันห้าส่งฟรีร้อยห่อหมื่นหนึ่งแต่มีค่าส่งหนึ่งพันนะคะสิบห่อนี่คือร้อยซองเล็กแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะร้อยซองเล็กแบบนี้เลยนะคะ กินแล้วอร่อยมากบำรุงหัวใจบำรุงสายตาทำให้หน้าเด้งนมเด้งรูฟินแล้วก็บำรุงหัวใจแก้โรคหัวใจมะเร็งมะเร็งเบาหวานความดันนะคะคุณผู้ชมห่อละห้าร้อยมีอย.แต่เราไม่ขายเราขายเพียงแค่สองร้อยคุณผู้ชมสนใจทักไลน์มาเลยวันนี้แม่โปรเพราะว่าแม่ถูกลอตเตอรี่ ไม่ต้องจ่ายค่าส่งปกติคิดค่าส่งหนึ่งร้อยนี่ส่งฟรีเลยทักไลน์มาเลย at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะทักมาเลยค่ะห้าร้อยไม่ขายขายสองร้อยมีสิบซองเป็นหัวเชื้อไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานไม่มีคอเลสเตอรอลคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะ นะคะ นี่ นะ กินหรือยังอ่ะ กินเลยแต่ลูกเนี่ยมันมันมันละลายยากไง นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี้ผัด ผัดเขาเรียกอะไรนะผัดสตอสตอกุ้งสตอผัดกุ้งค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา อาหารเขาอร่อยมาก เขาจะออกหวานนิดนึงนะคะคุณผู้ชมจะออกหวานนิดนึง อืม หอมมาก อืม เขาจะใส่กะปินิดนึง อืม อืมคุณแม่เจริญอาหารเลยคุณผู้ชม อืมอร่อย หอมกะปิ อืม อืม อร่อยพี่ อืม อืม อร่อยมากอ่ะ อันนี้ปลาหมึกผัดกะปิคุณผู้ชม ปลาหมึกก็ชิ้นใหญ่ๆเลยนะ ปลาหมึกชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะ ปลาหมึกผัดกะปิ ลองดูปกติแม่ไม่ค่อยชอบกินปลาหมึกนะ อันนี้สั่งให้ตากล้องตากล้องก็อยากกินตากล้องเป็นคนชอบกินปลาหมึกมาก อืม อืม ปลาหมึกก็สดมากไม่เหม็นคาวเลย อืมของเขาสดอร่อย อืม เอาข้าวเลยลูกรักเนี่ยอ่ะ คุณผู้ชมใช้ได้ อาหารเขาอร่อย คุณแม่เจริญอาหารเลย กินสองจานเลยเนี่ย วันนี้มีความสุขมากเลยถูกลอตเตอรี่ <laughs> อืม ถูกลอตเตอรี่คุณผู้ชมถูกกันหรือเปล่า อืม อืม อืมอืม รางวัลที่หนึ่ง ออกไททันไงที่ตายห้าศพไงคุณผู้ชม ที่ขอแก้วมาอีกสองใบ ใส่น้ำแข็งเนี่ยมาใส่น้ำแข็ง อร่อยมากคุณผู้ชมนี่สลิมดิ้งไทยที รับประทานแล้วมันจะช่วย สลิมดิ้งไฟเบอร์ไฟเบอร์ค่ะคุณผู้ชมจัดมาช่วยแม่หน่อยน้ำแข็งมา มา มาแก้วมา นางไม่มีคนช่วย ตอนนี้ร้านเนี่ยดังมากใน ติ๊กต็อก คือทุกคนมาเนี่ยต้องกินกุ้งแม่น้ำเนี่ยทอด แต่ว่ากุ้งอ่ะคุณแม่กินจนเบื่อมากๆบอกตรงๆ อันนี้มาเนี่ยเพราะอยากจะพาตะกล้องอยากกินตะกล้องเขาอยากกินเนี่ยคุณผู้ชมอยากกินที่มันเป็นแบบ อืมนี่ไว้ตรงนี้ก่อน อยากกินปลาหมึก อันนี้นะคะแต่แนะนำคุณผู้ชมนะคะชงน้ำร้อนจะอร่อยกว่านะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะใช้น้ำร้อนชงมันจะอร่อยกว่า ใช้น้ำเย็นชงก็ได้แต่ว่าน้ำร้อนชงมันจะอร่อยกว่ามันจะหอมกว่าค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่เห็นไหมคะ อันนี้ซองเดียวนะคะคุณผู้ชม ซองเดียวมันเข้มข้นเพราะเราไม่ได้ผสมแป้ง วันนี้คุณแม่ถูกลอตเตอรี่ <laughs> วันนี้คุณแม่ก็เลยแบบว่าให้คุณผู้ชมส่งให้ฟรีเอาเงินที่ถูกลอตเตอรี่มาออกค่าส่งให้นะคะสองร้อยปกติมีค่าส่งหนึ่งร้อยแต่วันนี้ส่งให้ฟรีสนใจทักไลน์มาเลย แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดและโทรมาเลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ เก็บตังค์ตรงนี้ด้วยลูกคนอื่นจะได้นั่ง อร่อยมากคุณผู้ชม ขนาดไม่เกรงใจเขาไม่กล้าขอนังร้องเขานะแม่ใช้น้ำเย็นชงนะ แต่ต้องคนนานหน่อยแต่ถ้าในแก้วเราเช็คแป๊บเดียวมันก็ละลายเนี่ยเดี๋ยวจะเอาขวดเนี่ยมาเช็คให้คุณผู้ชมดูนะ เนี่ยคุณผู้ชม อร่อยมากๆนี่ซองเดียวนะ ซองเดียวถ้าคุณผู้ชมซื้อหนึ่งสิบห่อมันร้อยซองอ่ะมันตกซองสิบห้าบาทอ่ะชงได้สองแก้วอ่ะแล้วรสชาติเข้มข้นอร่อยที่สุดในโลกอร่อยกว่าสตาร์บัคที่แก้วหนึ่งหลายร้อยบาทแต่อันนี้แค่สิบห้าบาทคุณผู้ชมสิบห้าบาทได้สองแก้วแบบนี้ อร่อยมากๆเดี๋ยวคุณแม่จะเทน้ำนี้ลงไป คือชงในขวดอ่ะมันจะละลายเร็วกว่า ละลายกว่าที่เราจะชงในแก้วไงพอดีเมื่อกี้ตัดออกมาซองหนึ่ง นี่ค่ะคุณผู้ชมแล้วแล้วเราก็เทลงในน้ำนี้นะคะ เวลาเราออกไปข้างนอกเราก็เป็นซองเนี่ยใส่กระเป๋าไปไปขายซื้อไปขายในโรงงานก็ได้ ไปขายเพื่อนๆในที่ทำงานในออฟฟิศในโรงงานเราขายส่งขายถูกที่สุดในประเทศไทยเรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหนึ่งแสนคนเราส่งออกไปทั่วโลก ขายดีที่สุด อันนี้เพิ่งผลิตเสร็จนะคะเป็น product ใหม่เลย ตอนนี้ มาถึงวันนี้สิบวันละเราส่งวันละหมื่นบ้านทุกวันแต่วันนี้คุณแม่ถูกลอตเตอรี่ไง นะถูกลอตเตอรี่ไงคุณผู้ชมถูกลอตเตอรี่ฝามันอะ ฝามันอยู่ไหน เขามีให้ฝามาแบบตอนตอนเมื่อกี้เปิดมา ไม่มีฝา ไปเอาฝาแก้ควยนี่อยู่ไหนแม่จะเช็ค ฝาขวดแก้ควยอ่ะขอหน่อยแม่จะเช็คเอออร่อยมากพี่คิดเงินเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม จะเช็คไงมันไม่ละลาย คุณผู้ชมมาให้ได้แอนท่าดินแดงเขาจะเปิดวันวันอาทิตย์จะปิดวันอาทิตย์ปิดกับวันจันทร์
หยุดจันทร์อังคาร
หยุดจันทร์อังคารนะมาได้เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่ม
แล้วเจ๊แอนไปไหน อ๋อพันกับข้าวอยู่อ๋อพี่เป็นผัวเจ๊แอนเหรอ เออหล่อเชียว <laughs> คุณผู้ชมเช็คแบบนี้นะคะเช็คแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ นี่ถ้าใช้ขวดเช็คอะมันจะละลายเลยใช้ช้อนอะคนมันเสียเวลาไง
พี่พอค่ากับข้าว
คิดเฉพาะค่ากับข้าวขอบคุณมากอร่อยมาก อร่อยมากเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดอ่ะนี่ อร่อยมากคุณผู้ชมก็ทำอาหารใช้ได้แล้วของก็สดนี่ค่ะคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะคะนี่นี่เช็คแบบนี้เลยค่ะอ๋อเจ๊แอนแกลงมือผัดเองเลย แกลงมือทำเองเลยนะเจ๊แอนนี่ค่ะคุณผู้ชมเราก็ผสมโอ้น่ารับประทานสุดๆเจ๊แอน รวยเหลือเกิน
หรอสาธุ
ขายดีเหลือเกินดังที่สุดมองกล้องทักทายคุณผู้ชมเปิดแมสนิดนึงอุ้ยตัวจริงสวยนี่สวยมากๆเลยนี่สามี
ใช่ค่ะโหคุณลีน่าจังวันนี้สวย
นะ เชิญชวนคุณผู้ชมสิ รวยอยู่แล้วเพราะว่าคนเข้าคิวรอคิวเป็นร้อยเลยโชคดีฉันได้โต๊ะนั่ง
อ๋อ อ๋อ ขอบคุณคุณลีน่าจังมากนะวันนี้ให้
อ่ะ
วันนี้มีโอกาสได้มาร้านแอนโหขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ใช่ ตัวจริงสวยกว่าใน ติ๊กต็อก เยอะ
อ๋อแล้วค่ะ
<laughs> หน้าสวยหน้าใสแล้วก็จมูกอะไรสวยเข้าหน้าสวยแล้วเป็นคนสวยคนนึงอายุเท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบสองค่ะ
จานนี้เท่าไหร่โชว์คุณผู้ชมหน่อย
เอาวันนี้เป็นไซส์เล็กนะคะตัวละหกร้อยยี่สิบจานละพันแปดร้อยหกสิบบาท
อ่า หกร้อยยี่สิบจานพันพันแปดร้อยหกสิบบาทแล้วก็ดังที่สุดก็จากตัวนี้เนี่ยคนเข้ามาเป็นร้อยเลย
ค่ะ
มากินให้ได้แอนท่าดินแดงเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
เปิด สิบเอ็ดโมงปิดไม่เกินสองทุ่มนะคะอยู่ทุกวันจันทร์อังคารแต่ว่าที่จะปิดเร็วหน่อยทุ่มหนึ่ง
อ่า จัน อ่าวันนั้นฉันมาแล้วไม่ได้กินจะไม่ถามวินมอเตอร์ไซค์แบบแม่เขาหยุดทุกวันจันทร์อ่ะโอเคลูกค้าเข้ามาเต็มเลยลาคุณผู้ชมไปลาคุณผู้ชมค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
รวยรวยรวยเป็นหมื่นล้านค่ะ